ในอีกเวลาไม่นานนักและเป็นสิ่งแรกที่จะบังเกิดขึ้น ก็คือการเกิดสภานิติบัญญัติแห่งชาติกันเป็นสามัญทั่วไปในภาษาพูดว่าสนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้นก็จะเป็นเหมือนกับสภาที่ทำหน้าที่นิติบัญญัติ ในอดีต มีสมาชิก ไม่เกิน 220 คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งขึ้นตามคำแนะนำ ของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาเลือกสรรและนำความกราบบังคมทูล สมาชิกทั้ง 220 คนนี้ไม่มีการสมัคร จึงเป็นเรื่องที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะพิจารณา โดยอาศัยฐานข้อมูลหลายอย่าง ซึ่งเวลานี้ก็ได้มีการจัดทำเรียบร้อยแล้ว ที่ว่าเรียบร้อยแล้วคือทำฐานข้อมูลนะครับ เช่นให้ครอบคลุมสาขาอาชีพ ให้ครอบคลุมจังหวัดพื้นที่ภูมิภาค ให้ครอบคลุมเพศวัย